คุณกับเขาจะได้กลับมาเคลียร์ใจกันไหม สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟสำหรับหัวข้อนะคะ คุณกับเขามีโอกาสไหมที่จะได้เคลียร์ใจกันนะคะ โดยเป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วดูเป็นเพียงแค่ guideline ก็พอนะคะลัคนาราศีที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะคะไพ่ขึ้นมาโดดเด่นชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็มีไพ่ชาวสิงห์นะคะ ความสัมพันธ์นี้เหมือนเป็นความสัมพันธ์ไปไปกลับกลับ move on เป็นวงกลม คนรักเก่า คนรักเก่านะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ควบคุม control กัน คุณควบคุมเขา เขาควบคุมคุณนะคะ แต่ที่แน่ๆพวกคุณเคยจริงจังกันนะ ความจริงจังอาจจะเกิดจากการจดทะเบียน การแต่งงาน การที่คบกันมั่นคงจริงจัง หรือความจริงจังนั้นเกิดจากการที่พวกคุณนั้นทำอะไรร่วมกันที่มันจริงจังสักหน่อยนะ เช่นเป็น partner กันแล้วมีเอกสารสัญญาอะไรผูกมัดอะไรกันไว้นะคะ หรือว่าพวกคุณมีสถานที่ที่จริงจังมากๆที่ปฏิสัมพันธ์กันนะคะ ก็เช่นอะไรอะเป็นคนในที่ทำงาน เป็นคนในที่เรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้พวกคุณก็เกิดความห่างกันเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรักทางไกลนะคะคบคุยกันผ่านอินเทอร์เน็ตโซเชียลออนไลน์ หรือเป็นความห่างกันอันเนื่องมาจากแบบมันดูมีกำแพง มันดูมีการใช้เหตุใช้ผล มันมีการยึดถือความถูกต้องอะไรมากๆนะคะ การห่วงภาพลักษณ์ก็ได้เช่นกันนะคะ มันก็เลยทำให้เหมือนกับอยากจะรู้ว่าเอ๊ะภายใต้ไอ้กำแพงนั้น ภายใต้เหตุผลที่ดูยึดถือนั้นนะคะ หรือภายใต้ช่องว่างที่มีต่อกันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะ ก็เลยมีการแบบส่องๆกันอยู่นะคะ มีการเช็คไพ่ดูหมอเล่น pick a deck pick a card อะไรกันบ้างอยู่นะคะ แล้วก็มีความแบบบางคนดูหมอแล้วก็หงุดหงิดด้วยนะ เช่นเขาไปเช็คไพ่ดูหมอ หรือมาส่องหรือมาอะไร แล้วก็ไม่ชอบใจหงุดหงิดคำทำนายหรือว่าส่องเห็นอะไรแล้วก็ไปรู้อะไรมาแล้วก็ไม่ชอบใจก็ได้นะคะ มันก็เลยมีภาวะอารมณ์ระหว่างกันนะคะ ในระหว่างช่วงที่คุณห่างกันเนี่ยนะ ส่องกันไปส่องกันมาเช็คไพ่ไปดูหมอไปแล้วก็อารมณ์เสียหงุดหงิดอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันดูยังรอรอกันอยู่นะคะไอสาเหตุที่รอเนี่ย เพราะว่าหนึ่งพวกคุณเคยจริงจังกันมากๆนะคะ อยากควบคุมให้อยู่ในความสัมพันธ์ หรือไอการรอนั้นเกิดจากการที่มันยังไม่รู้ไงว่า ภายใต้กำแพงนั้นมันมีอะไรนะคะ บางทีพวกคุณอาจจะงอนอาจจะดราม่ากันมันเกิดจากอารมณ์ก็ได้ไงนะคะ ภาวะที่แบบหงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวงกัน แล้วก็งอนกันนะดราม่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยเป็นพลังงานในลักษณะที่แบบดูยังรอกันอยู่นะคะ ยังผูกพันกันอยู่นะก็มีการแบบส่องส่องกันไปส่องส่องกันมาในบางเคสเนี่ย ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมาส่องแล้วก็หงุดหงิดด้วยนะเออนะคะฝั่งใดฝั่งหนึ่งมาส่องมามองอ่ะหงุดหงิดมาส่องฉันทำไมไม่ต้องมาส่องฉันฉันงอนอยู่นะอะไรอย่างงี้ก็ได้ไงนะคะ พลังงานหลักนะ เนี่ยนะมันก็เลยทำให้ คุณน่ะก็เลยมาดูคลิปนี้นะคะว่าแล้วไอสถานการณ์ตรงเนี้ยนะคะที่มันมีช่องว่างมันมีระยะห่าง มันงอนมันดราม่านะคะมันมีอารมณ์ต่อกันเนี่ยแล้วก็ มันมีกำแพงต่อกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะมันจะได้มาเคลียร์มันจะได้มาอะไรกันไหมนะคะ ในบางเคสความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นเรื่องของโลกสองใบเนาะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะนะมันมีโลกสองใบก็เลยทำให้มีภาวะหึงหวง ภาวะโกรธเกรี้ยวนะคะความไม่ชอบใจอะไรเงี้ย นะก็เลยดราม่างอนกันแต่ว่าอีกเคสหนึ่งจะเป็นภาวะไม่ชอบใจที่พวกเราเป็นรักทางไกลเนาะ นะคะในบางเคสจะมีปัญหาไงพอเป็นรักทางไกลแล้วมันไม่ได้อย่างใจสักเท่าไหร่นะคะ โอเคนี่คือพลังงานหลักลองดูซิว่าตรง 60% ขึ้นไปนะคะไปต่อได้เลยนะ คะ โอเค โดดเด่นเป็นความสัมพันธ์ที่รักไร้สถานะ นะคะหรือไม่งั้นก็เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ลดสถานะกันแล้วนะคะ อ่ะดูค่ะ ชาวธาตุไฟกับเขาคนนี้จะได้กลับมาเคลียร์ใจกันไหมคุณกับเขาจะได้กลับมาเคลียร์ใจกันไหม Knight of Wands Knight of Pentacles Four of Wands Four of Pentacles King of Swords นะคะใต้สำรับ Two of Pentacles นะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาเพิ่มเติมนะมีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันนะ คือออมว่ามันจะดูมีกำแพงกันจริงๆด้วยอะ ออมว่าก่อนหน้านี้พวกคุณ ดูกระตือรือร้นนะในการที่จะเข้าหากันหรือว่าดูกระตือรือร้นในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันถูกต้องนะคะเช่น เคยแต่งงานมั่นหมายเคยจริงจังแล้วก็เข้าหากันแบบค่อนข้างดีนะไปไปมามาต่อให้เป็นรักทางไกลก็เดินทางไปมาหาสู่กันไปไปมามาหรือถ้าไม่ใช่รักทางไกลก็ดูกระตือรือร้นดีในการที่จะทำให้มันมั่นคงจริงจังนะคะหรือว่าพวกคุณมีสถานที่ที่จริงจังร่วมกันแล้วมันก็ แบบไปโรงเรียนทีก็เจอกันทีไปทำงานทีก็เจอกันทีอะไรเงี้ยคือมันก็สม่ำเสมออยู่แหละนะคะแต่ทีเนี้ยพอมันมีช่องว่างมีระยะห่างมันเกิดเป็นความนิ่งหรือความพอสหรือแบบ อยู่ดีๆก็ชะลอความสัมพันธ์อยู่ดีก็หน่วงหน่วง นะเกิดเป็นความแบบเขาเรียกว่าแบบเหมือนมันหน่วงอ่ะเหมือนเพลงหน่วงอะนะ เกิดความหน่วงหน่วงกันเกิดขึ้นแต่มันดันยังต้องไปเจอกันในที่เรียนในที่ทำงานนะคะหรือถ้าไม่ได้เจอกันในตามที่เรียนที่ทำงานก็คือมีทะเบียนสมรสคาอยู่หรือว่าพวกคุณยังแบบยังมีอะไรอะการแต่งงานการมั่นหมายหรือความสัมพันธ์ที่จริงจังนั้นมันยังคาราคาซังอยู่หรือบ้านอสังหาหรือธุรกิจกิจการอะไรเงี้ย มันยังคาอยู่ก็ได้ นะคะ คือมันเหมือนกับมันมีอนาคตอะไรบางอย่างที่มันยังค้างคาไว้อยู่อะนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดคุณบอกว่าไม่ได้มีอนาคตค้างคานั่นมันแปลว่าจริงๆทั้งคู่มองเห็นศักยภาพว่าเราเป็น safe zone ให้กันได้ไง บางเคสถึงขั้นแบบดูดวงดูฤกษ์ไว้แล้วว่าจะแต่งงานมั่นหมายกันยังไงด้วยซ้ำไปถึงขั้นนั้นแล้วด้วยซ้ำอะถ้าไม่ใช่ก็คือแบบมันเห็นศักยภาพในการที่แบบเราจะได้แบบ มีอนาคตที่เราแบบมั่นคงกันหรือมี safe zone กันนะ อนาคตในเชิงธุรกิจการงานผลประโยชน์ต่างๆมันจะแบบจะจริงจังจะดีนะอะไรเงี้ย นะคะมันไปค่อนข้าง เยอะแล้วอะในเรื่องของความรู้สึกหรือในเรื่องของสถานการณ์ที่มันเกิดนะคะ แต่มันก็นั่นแหละมันเกิดอารมณ์ขึ้นมาแล้วมันก็ปุ๊บปั๊บนะคะ ใช้อารมณ์เป็นตัวเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้กลายเป็นแบบมี safe zone ไงคือฝั่งที่โดนลุยอ่ะเขาก็จะมี safe zone ไงนึกออกปะเช่น คุณชอบไปลุยเขาเขาก็จะแบบเอ้ยมี safe zone มีกำแพงนะคะ หรือถ้าฝั่งคุณเป็นฝ่ายถูกลุย ถูกเขาลุยเข้าหาเงี้ยแบบไฟเข้าหาเงี้ยคุณก็จะมี safe zone มีกำแพง นะมันก็เลยทำให้กลายเป็นมัน ดูอมพนำดูแบบตั้งการ์ดกันสักนิดหนึ่ง นะคะออมเลยมองว่าแบบ 50-50อะนะการที่พวกคุณจะได้มาเคลียร์ใจกันจะได้แบบ เฮ้ยมาตกลงอะไรกันบางอย่างได้มันเลยกลายเป็นมัน50-50นะคะแล้วภายใต้ที่ถ้าเกิดพวกคุณนะยังไม่ได้บล็อกปิดกั้นถ้ายังไม่ได้บล็อกปิดกั้นแล้วมันดันยังต้องข้องเกี่ยวอะไรกันบางอย่างมันก็ดูจะแบบเอ้ยมี safe zone กันอะก็แค่ประคับประคองกันในหน้าที่หรือในบริบทที่มันจำเป็นต้องข้องเกี่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย นะคะแต่ถ้าเกิดแน่นอนว่าพวกคุณห่างกันแล้ว ไม่ว่าจะบล็อกปิดกั้นหรือไม่บล็อกก็ตามนะห่างกันแล้วเนี่ยยิ่งแบบยิ่งยากเพราะว่ามันถือดาบกันอย่างเงี้ยคือตั้งรับกันทั้งคู่หรือเปล่า นะเป็นการตั้งรับกันทั้งคู่ก็ได้นะ ถ้ายังปฏิสัมพันธ์กันอยู่สถานการณ์มันจะแค่ถูกประคับประคองเอาไว้นะคะ ดูระวังตัวกันก็ได้ไง นะดูระวังตัวกันก็ได้นะ อ่ะงั้นเดี๋ยวดูซิว่าแล้วตัวฝั่งเขาฝั่งโน้นนะคะเขาจะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณไหมแต่ก่อนอื่นขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะ27 พฤศจิกา 2025 นะคะเราจะจุดเทียนอิ่นคู่รักนะคะเทียนเสริมดวงความรักทุกคนคนโสดเสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรักมีคู่มีแฟนปรับพลังงานความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากขึ้นนะคะ เป็นพุทธคุณสายขาว 100% ผลลัพธ์ได้ไม่เกินกรรมไม่เกินบุญธรรมกรรมแต่งของคุณนะคะแล้วก็ระหว่างกันกับเขาด้วยนะคะอาจารย์จะจุดให้222นะจุดให้เรานะก็จุด27เพราะฉะนั้นติดต่อล่วงหน้าหลังบ้านหลังไมค์เพราะเป็นเทียน handmade ปั้นมือรายละเอียดแปะใต้คลิปแล้วกดเข้าไปดูได้เลยนะคะแล้วก็ติดต่อกันเข้ามาหลังบ้านเนาะ อ่ะงั้นเรามาดูกันหน่อยว่าในเมื่อนะคะมันดูแบบมี safe zone กันแล้วอ่ะ เขาอะจะเป็นฝ่ายกลับมาเคลียร์กับคุณไหมหรือเขาอยากเคลียร์ไหมคะ เขาอยากเคลียร์หรือจะกลับมาเคลียร์กับคุณหรือเปล่าโอ้โหสามดาบ Three of Swords นะคะ Two of Cups Seven of Wands, Three of Cups, Six of Swords ใต้สำรับใต้สำรับนะคะ Six of Wands ก็เป็นไปได้มีโอกาสนะ อันนี้ต้องบอกตรงๆว่ามีโอกาส เพราะว่าเหมือนเขาก็อยากเนาะก็อยากให้ลงเรือลำเดียวกัน หรือว่าอยากให้ลืมอดีตที่ไม่ดี แล้วก็ไปข้างหน้าได้เพราะฉะนั้นขออนุญาตแทงกั๊ก ขอแทงกั๊ก เคสแรกเนี่ย เขาไม่อยากเคลียร์ เอาเคสแรกก่อนนะ เขาไม่อยากเคลียร์ เขาบอกว่าที่ผ่านมามันโอเคแล้ว เขาบอกไปหมด เขาพูดไปหมด หรือมีการตกลงหรืออะไรกันแล้ว เขาไม่เคลียร์แล้ว แค่กลับมาไปกันต่อจบ ไม่ต้องเคลียร์อะไรแล้วนะคะ ลืมอดีตที่ไม่ดีซะ แล้วก็มุ่งหน้าไปข้างหน้า ไม่เอาการมาเคลียร์อะไรอดีตแล้วไม่เอา เพราะว่าสามดาบสองถ้วยรู้กันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้ไง มันรู้กันอยู่แล้ว มันตกลงกันไปแล้ว มันอะไรกันอยู่แล้ว ไม่ต้องเคลียร์อะไรกันแล้ว กลับมาเดินหน้าไปต่อลืมอดีตจบ เคสแรก เคสที่สอง เอามาว่าเขาต้องการสู้เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้กลับมา อยากให้ลงเรือลำเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าเขาก็อยากจะเคลียร์หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นฝ่าย take action อะไรบางอย่างให้แบบได้เคลียร์ใจกันกลับมา อันนี้คือเคสที่สองนะคะ ขอดูระยะเวลาหน่อยที่คุณกับเขามีโอกาสจะได้เคลียร์กันนะคะ ว่ามันประมาณเมื่อไหร่เนาะแต่อันที่จริงอ่ะจากไพ่สรุปตรงกลางเนี่ยมันก็50-50เนาะแสดงว่ามันหลายเคสนะคะ มันไม่ได้เหมือนกันหมดนะ แต่ส่วนใหญ่มันจะมีกำแพงซะเยอะ ขอเวลาค่ะว่าช่วงเวลาที่คุณกับเขาน่าจะนะคะได้มาเคลียร์ใจกันค่ะ วิ on the next sunny day ในช่วงที่มีแดดจ้าจ้าจ๋าจ๋าเลยนะคะ วันไหนก็ตามที่แดดจ้าจ้าจ๋าจ๋าอะช่วงนี้ฝนตกนะ วันนี้ที่ออมทำคลิปเนี่ยมันเป็นช่วงพายุเข้านะ วันนี้มันวันที่ 19 พฤศจิกา 2025 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตอนแดดจ๋าจ๋าแจ้งแจ้งแจงแวงอ่ะมีโอกาสนะคะ on the next sunny day นะคะ เมื่อมีแดดจ้าแดงแจ๋ <laughs> เดี๋ยวขอดูใต้สำรับก่อนนะ ใต้สำรับบอกว่า it will still take a long time แต่ในบางเคสจะใช้ระยะเวลานานหน่อย เพราะฉะนั้นออมว่ามี2เคส เคสที่ออมพูดไปอะว่าเนี่ยมีโอกาสนะที่เขาเนี่ยจะมาเคลียร์ใจ น่าจะเนี่ยแหละ เดี๋ยวแดดออกจ้าจ้าแบบแดดสดใส แจงแวงแจงแวงถัดไปก็มาละ น่าจะไม่นาน on the next sunny day นะคะ วันที่พระอาทิตย์สว่างจ้าจ้าเจิดจรัสเลยนะคะ แล้วก็อีกเคสหนึ่งจะนานหน่อยนะคะ It will still take a long time คือแสดงว่าคนที่ดูคลิปเนี่ยมันหลากหลายเคสนะคะอ่ะเรามาดูข้อความสั้นๆเนาะ แล้วเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณค่ะ คุณกับเขาจะได้เคลียร์ใจกันไหมเคสนี้เขาอยากบอกไฟว่า เขาบอกว่าเขากำลังรอฟังข่าวดีจากคุณอยู่อะ แต่ว่าเขาเป็นฝ่ายรอก็ได้เนาะในบางเคสนะ เป็นฝ่ายรอข่าวดีจากคุณ ดูซิว่าคุณจะมีข่าวสารข่าวคราวอะไรนะคะ ส่งมาถึงเขาหรือเปล่าเป็นฝ่ายรอคุณก็ได้เนาะ เผื่อคุณจะมีข่าวอะไรนะคะ เขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณแล้วก็คิดถึงอ้อมกอดของคุณจังเลยเนี่ยเขาก็มันเหมือนเป็นพลังงานในเชิงรอซะเยอะเนาะเนาะเนาะเอาว่าเนาะ คิดถึงคุณแล้วก็รออ้อมกอดของคุณ นี่เขาต้องการคุณตลอดเวลาเลยนะคะ ข้อความอะใต้สำรับ แต่เขาอยากให้คุณ รู้โดยแบบเขาไม่ต้องพูดได้ไหมอะใต้สำรับเนี่ยเป็นคนพูดไม่เก่ง เป็นคนพูดน้อย หรือเป็นคนที่แบบ ชอบส่งกระแสจิตก็ได้ หรืออยากให้คุณเข้าใจเขาโดยไม่ต้องพูดเยอะได้ไหมอะเนี่ยสามดาบสองถ้วยคือแบบ ก็น่าจะรู้รู้กันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้ไง ไม่อยากพูดเยอะ นะคะ เอาเป็นว่าเขารอคุณส่งข่าว นะคะ แต่ว่าส่วนมากจะเป็นข่าวดีนะที่เขาอยากรู้อะนะคะ แล้วก็เขารอที่จะได้กอดคุณคิดถึงนะ ต้องการคุณตลอดเลยนะคะ แต่ว่าเขาคงจะ อยากให้คุณรู้โดยไม่ต้องพูดมากนะคะ น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะใครสนใจอยากจุดเทียนอิ่นคู่รักนะคะ เทียนเสริมดวงความรักติดต่อมาเลย 27 พฤศจิกายน 2025 จะจุดแล้วหลังบ้านหลังไมค์กันเข้ามาวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย